เสร็จเรียบร้อยนะคะ เขาก็ให้สติกเกอร์อันนี้มานะคะ สติกเกอร์บอกว่าได้รับวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะคะ ไข้ขึ้นเลยค่ะ ทั้งคืนเลยอ่ะ ต้องแบบกินยาพาราหลายรอบเลยค่ะ แล้วก็หนาวมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ดีน่าสวัสดีค่ะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน พบกับแม่ตามแล้วก็น้องดีน่านะคะ กล้องอยู่ทางไหน วันนี้นะคะถึงคิวแม่ตามจะต้องไปรับวัคซีนโควิด สิบเก้า แล้วค่ะ เอ่อ เข็มแรกนะคะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่าจะเป็นยังไงมั่งว่า อาการจะเป็นยังไงบ้างเนาะนี่แค่บอกว่าจะไปฉีดยา จะไปฉีดวัคซีนแม่ตามก็แบบระทวยแล้วค่ะทุกคน <laughs> ถ้าบอกว่าไปเจอเข็มก็ระทวยแล้วค่ะ Red Traffic ฝนก็ตกหิมะก็ลงนะคะ วันนี้ขนาดเดือนเมษาแล้วนะ เฮ้ยเด็กอยากคุยกับกล้องเลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องสวัสดีค่ะ ดีน่า say hello สวัสดีค่ะแล้ว สวัสดีค่ะ ไปด้วยกันค่ะไปอย่าลืมกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ อากาศที่นี่นะคะ วันละสามฤดูค่ะ เมื่อเช้าแดดออกนะคะ พอสักพักก็หนาวลมค่ะ ตอนนี้ก็หิมะตก หิมะตกเสร็จแล้วก็มีลูกเห็บมาค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มจะกลับมาสู่แสงแดดอีกนะคะ แดดกำลังจะออกอีกรอบนึงนะคะ วันละหลายฤดูค่ะ ทุกคนต้องแบบอากาศเปลี่ยนแปลงนี่เสี่ยงกับการไม่สบายนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะอืม
Not busy like we are here. Wow. No. The people and cars.
โอ้ไม่ค่อยมีคนนะคะวันนี้
Wow, we have slowed down.
หิมะตกยังกับช่วงช่วงคริสต์มาสเลยค่ะ สถานที่เป็นรักบี้คลับนะคะ เป็นสนามรักบี้นะคะ อ่ะดูสิ
I parked here.
เสร็จเรียบร้อยนะคะ เขาก็ให้สติกเกอร์อันนี้มานะคะ สติกเกอร์บอกว่าได้รับวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อีกครั้งต่อไปก็ประมาณสามเดือนค่ะทุกคน เข็มเล็กนิดเดียวนะ ก็เจ็บเหมือนโดนมดกัดนะคะ เพราะว่าเข็มเล็กนิดเดียวนะคะ ตามได้ของตัวนี้นะคะ AstraZeneca ตอนนี้รอ daddy ช้อปปิ้งอยู่เทสโก้นะคะ น้องดีน่าอยากออกอะลูก สวัสดีตอนเช้าวันใหม่นะคะ เมื่อคืนนะคะแบบโหตามหนาวสะท้านมากเลยค่ะทุกคน ไข้ขึ้นเลยค่ะ ทั้งคืนเลยอ่ะ ต้องแบบกินยาพาราหลายรอบเลยค่ะ แล้วก็หนาวมากๆเลยค่ะ ตัวร้อนแล้วเป็นไข้เลยอ่ะ ดูสิ ตื่นมาก็เจออย่างนี้ค่ะ หิมะยังตกอยู่เลยอ่ะ โอ้ย ยังระบมอยู่เลยนะคะ ระบมแขนนะ แขนระบมนะ มาดูซิว่าวันนี้อาการจะดีขึ้นไหม ตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะแล้วค่ะ เพราะเมื่อคืนเนี่ยนอนสั่นสะท้านตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงเจ็ดโมงเช้าแล้วค่ะ หนาวมากเลย ตื่นมาเจอหิมะค่ะ สรุปแม่ตามก็ไม่สบายอยู่สองวันนะคะ เมื่อคืนเต็มๆเลยค่ะ นอนไข้จับสั่นทั้งคืนค่ะ วันนี้ก็ยังระบมทั้งตัวนะคะ แขนระบมไปหมดเลย โอเคนะคะ ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ดีน่าสวัสดีค่ะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย คิส